แล้วเดี๋ยวพ่อไปไหน
ไม่รู้ว่าเขาได้กัน
ก็เราก็กลับบ้านไง
ฮะ
เรากลับบ้านไง
เห็นว่าเขาคงซื้อขายกัน
ฮะ
กลับบ้านไงลูก
เห็นว่าเขาจะต่อราคากันประมาณ
กลับบ้านที่ไหน
หืม
ให้ลดอีก
กลับบ้านที่ไหน
ห้าหมื่นนะครับ
ที่ปางไง
ห้าหมื่น
ฮะ
กลับมาหาแม่ไงไปเล่นน้ำไง
เล่นน้ำกับภูพิงเหรอ
เดี๋ยวจะโทรไปเช็คดูให้
ใช่
ถ้าพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดสงสัย ตอนแรกตอนแรกช้างเชือกนี้นะครับ ช้างเด่นชัย เจ้าของเปิดราคาไว้แค่ เอาจริงๆเลยครับตอนแรกเลยนะครับตอนแรกเลยที่ที่เขาอยากขายนะครับ เขาเปิดไว้สองล้านนะครับแล้วก็ลดลงมา
ไหนวะ
ราคาเคยต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับราคาที่ต่ำสุด ของเด่นชัยนะครับแต่ตอนนี้เห็นว่าขยับขึ้นนะครับ ขยับขึ้นแล้วนะครับราคาเพราะว่ามีคนไปสนใจเยอะ ราคาน้องเลยขยับขึ้นนะครับ ไม่ไม่รู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่กันแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวจะคุยหลังไมค์นะครับท่านใดที่สงสัยนะครับอย่าอย่าพิมพ์มานะครับเพราะว่า จะโดนบล็อกนะครับ ไม่รู้อะไรนี้ผมคงอาจจะเก็บ ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามีที่ถามมาเยอะนะครับ ผมกลัวโดน เอ ไอ มาตอบนะครับแล้วก็จะโดนลบเพจนะครับ
บ้านเจ็บ
เสียดายไลฟ์ด้วยนะครับนี่ครับเพราะว่ามี
เบอร์มา นี่น้องแก้มนะครับน้องภูพิงตัวดำมากเลยนะครับผม วันนี้ก็อาบน้ำเสร็จนะฮะ จุงเลยจับงาน้องเลย นะครับนี่
ก๊อกสอง
จับงาเล็กๆเลยนะครับ
ก๊อกสองนะครับ ก๊อกสองหมดไปแล้วนะครับกลัวว่ามีก๊อกสามในตัว
นี่ ว้าย
จับหูลูกจับหู
แต่นี่ปีนี้ผมไม่มั่นใจ
ไม่ไม่
เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ มีก๊อก
วันนี้
ก๊อกหนึ่งหมดนะครับมีก๊อก
พี่แก้มนะครับพาภูพิงนะครับ
ภาวนาจะให้มีก๊อกสาม
ไปออกกำลังกายนะหลังจากอาบน้ำเสร็จก็
ผมจะเอาไป
ยกยืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะครับโอเค
เพราะว่าไม่มีความไม่ดี
เขาบอกว่าเขาหาไม่ได้ไปเล่นน้ำอ่ะ
ไปดูเลยเนี่ยแบงอยู่นั่นนะ <laughs> นี่นะครับวันนี้ก็ กลับบ้านกัน เดี๋ยวไปกินหญ้าต่อ
เฮ้ย โหนั่ง เสียงไหม เฮ้ยอาพี่ยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนหัวเรา ไป ดีดีเฮ้ย เฮ้ย บอกว่าไงว้าย
มาแก้ม
เฮ้ยเสียงคนแล้วก็ดูนี่
นี่
ว้าย โอ้ย
ไปให้น้องกินกล้วยนะ อะไรจะไปตบน้องทำไมลูก ให้น้องกินกล้วยนะ อะไรยุงเหรอ
แต่หูมึงโดนนะแต่หูมึงโดนแก้มนะคะมันจะมึงโดนแก้มเนี่ย
อืม เหรอหูโดนแก้มเหรอ
เออกูใส่มา
อือฮะ ไปเอากล้วยให้น้องไปเอากล้วยมา
นี่นี่
ถอยถอยถอยพิงถอย
เรา
ถอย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 
ไป นี่
เอากล้วยเอากล้วยในในถุงมาให้น้องเลยนี่มันไม่เอามันเอากล้วยไง
ดู
น้าปากสูง
ปัก ปัก อาปาก นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไงหักแม่งเลย
ไปไปผูกช้างเลยไป พอหรือยัง หมดแล้วไปไปผูกน้องไป ถอยบอกน้องถอย เออถอยถอยไปถอยไป
ถอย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 
ถอยไปถอยไปไป ไป โอเคนะครับ